ผมเชื่อว่ามีหลายองค์กรที่อาจจะไม่ค่อยอยากจะทำ พี ดี พี เอ implementation เนี่ย เป็นเพราะว่าเข้าใจผิดในบางเรื่องนะครับ เช่น เรื่องหนึ่งที่ได้ยินกันอยู่บ่อยมากเลยแล้วก็มีคนถามมานะครับ ว่าไอ้ตัวพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่ากฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย พี ดี พี เอ ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยนะฮะ จะทำให้บุคคลที่หรือว่าองค์กรที่ ตกอยู่ภายใต้บังคับของกฎหมาย ไม่สามารถเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลของใครของลูกค้าของคู่ค้าได้เลยใช่หรือเปล่า อันนี้ต้องตอบว่าไม่จริงเลยนะฮะ ไม่แน่ใจว่าไปแอบได้ยินจากใครมาเหมือนกันนะครับ แต่ไม่จริงเลยนะฮะ กฎหมายเนี่ยไม่ได้ออกมาเพื่อที่จะ ทำให้เราไม่สามารถค้าขายได้นะ ไม่สามารถที่จะเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลของใครคนอื่น หรือแม้แต่พนักงาน หรือแม้แต่คู่ค้าลูกค้าของเราได้นะฮะ ไม่ใช่เลยนะฮะ เป็นเพียงแต่ว่าเวลาที่จะเก็บรวบรวมจะใช้จะเปิดเผยข้อมูลของใคร จะลบทิ้งจะทำลายส่งต่อจะโอนข้อมูลของใครเนี่ย ที่รวมๆเรียกว่าการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ มันคงต้องดูสักนิดนึงว่ากฎหมายกำหนดให้ทำอย่างไรบ้าง ไม่ใช่นึกอยากจะทำอะไรก็ทำนะฮะ ดังนั้น การที่บอกว่าถ้าองค์กรหรือว่าบุคคลใดก็ตามที่อยู่ในบังคับของกฎหมาย พี ดี พี เอ แล้วจะเก็บรวบรวมจะใช้จะเปิดเผยจะทำอะไรกับข้อมูลส่วนบุคคลของบุคคลอื่นของพนักงานไม่ได้อย่างเงี้ยไม่จริงนะฮะ เพราะ เราสามารถที่จะ ใช้ แนวทางการปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดเนี่ยนะครับสำหรับการ เก็บรวบรวมการใช้การเปิดเผยข้อมูลได้แน่ๆนะครับยกตัวอย่างเช่น กฎหมายกำหนดไว้ว่าในการเก็บรวบรวมในการใช้ในการเปิดเผยข้อมูลของใครเนี่ยนะฮะ จะต้องได้รับความยินยอมหรือไม่ก็ต้องมีฐานทางกฎหมาย ที่สามารถอ้างอิงได้นะครับพูดง่ายๆคือถ้าไม่ขอความยินยอมกับการเก็บรวบรวมกับการใช้หรือกับการเปิดเผยข้อมูลของใครเนี่ยก็ต้องไปดูว่ากฎหมายให้สิทธิอะไรบางอย่างไว้หรือเปล่า ไอ้สิทธิอะไรบางอย่างนั่นแหละนะครับเรานิยมเรียกมันว่าฐานทางกฎหมาย คือมีฐานทางกฎหมายมีแหล่งอ้างอิงมีเหตุทางกฎหมายในการอ้างอิงหรือเปล่าในการที่จะไปเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลของเขาอะนะครับ ถ้าไม่มีเหตุอ้างอิง มันก็ทำไม่ได้อะ ถ้าจะทำให้ได้ก็ต้องไปขอความยินยอมอะถ้าเจ้าของข้อมูลเขาไม่ยินยอมมันก็ไม่ได้อะนะครับดังนั้นในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย เราเก็บรวบรวมเราใช้เราเปิดเผยข้อมูลของบุคคลอื่นได้ครับแต่ต้องดูว่ากฎหมายกำหนดไว้ให้เราดำเนินการอย่างไรนะครับยกตัวอย่างเช่น ท่านต้องหาฐานทางกฎหมาย เพื่อใช้อ้างอิงในการเก็บรวบรวมในการใช้ในการเปิดเผยข้อมูลอันนั้นเสียก่อนนะครับอันนี้เป็นเงื่อนไขอันหนึ่งที่สำคัญและกฎหมายบังคับไว้เลย อีกอันนึง กฎหมายบอกว่าท่านจะต้องแจ้ง ข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินการของท่าน ตามสิทธิของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาเขามีสิทธิ์จะได้รู้ แจ้งเรื่องอะไรแจ้งเรื่องต่างๆที่ปรากฏในมาตรา ยี่สิบสาม ของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเช่น แจ้งว่าวัตถุประสงค์ของท่านคืออะไรข้อมูลส่วนบุคคลที่เก็บรวบรวมยังไงไอ้วัตถุประสงค์นี่แจกแจงไว้ตามประเภทของข้อมูลด้วย อ่ะผู้ที่จะติดต่อนะครับในฐานะตัวแทนขององค์กรน่ะหรืออาจจะมีการตั้งเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลขึ้นมาอาจจะมีการตั้งคณะทำงานหรือใครก็ตาม ที่มาปฏิบัติงานในฐานะตัวแทนของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลในการติดต่อประสานงานกับตัวเจ้าของข้อมูลเนี่ย ก็ต้องระบุเอาไว้ด้วยนะครับระบุสิทธิแปดอย่างตามที่กฎหมายกำหนดไว้ให้เรียบร้อยนะครับนี่คือตัวอย่างอันหนึ่งเนาะ ไปดูรายละเอียดเอาในมาตรา ยี่สิบสาม ก็แล้วกันซึ่งจะมี อี พี ที่ผมพูดไว้อยู่พอสมควรเลยนะครับ นอกเหนือจากนี้ต้องทำอะไรต้องบันทึกรายการของกิจกรรมการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล เขาให้บันทึกอยู่แปดอย่างตามมาตรา สามสิบเก้า อาจจะต้องจัดทำมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคล ตามมาตรา สามสิบเจ็ด นะครับก็ต้องไป ทำให้ครบถ้วนอ่ะถ้าจะต้องขอความยินยอมก็ต้องไปดูมาตรา สิบเก้า ว่ายังไงนะครับนี่คือตัวอย่างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ อันที่จริงแล้วเนี่ย การจะเก็บรวบรวมการจะใช้การจะเปิดเผยข้อมูลของใครเนี่ยหากท่านรู้ว่ากฎหมายกำหนดให้ทำอะไรบ้างนะครับโดยอาจจะไปดู PDPA ย้อนหลังนะครับ Practical PDPA ย้อนหลังก็ได้ครับเพราะเราจะพูดไว้อยู่พอสมควรและเป็นลักษณะของการถามตอบในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนะครับซึ่งท่านจะเอาไปปรับใช้กับเคสที่ท่านเจอหรือในชีวิตการเมืองของท่านได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวคอยดูจะมีหนังสืออันนึงนะครับที่พูดถึงหลักกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่ผมตอนนี้ผมเขียนอยู่นะครับกำลังใกล้จะเสร็จแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวจะเผยแพร่อีกครั้งหนึ่งต่อไปอย่าลืมนะครับ เรื่องความเข้าใจผิด มันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นเนาะ เพราะอาจจะทำให้เราปฏิบัติผิดกฎหมายอาจจะทำให้เราเสียผลประโยชน์อะไรต่างๆได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยศึกษาทำความเข้าใจกันให้ดีนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เขาเข้าใจผิดในประเด็นในลักษณะแบบนี้นะครับจริงๆมันก็มีประเด็นที่เข้าใจผิดหลายเรื่องเนาะนะครับท่านก็แชร์ความรู้เนี่ยไปต่อๆกันไปนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ดีก็จะทำให้ สังคมของเราก็จะยกระดับเรื่องการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ขึ้นไปได้มากเลยทีเดียวนะครับ